โอเคครับผม สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พันธ์นะครับ กับพันธ์มัสคลาสนะครับ วันนี้ผมมี trick เจ๋งๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ชื่อ trick นี้เรียกว่าการ เล่นจังหวะ ที่คล้ายๆกับ 2 กระเดื่อง แต่ว่าเราใช้ กระเดื่องเดียว แต่ว่าเราใช้ floor tom มาทดแทนกระเดื่องอีกข้างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ได้โชว์ไปตอนต้นนะครับ ก็ฟังดูคล้ายๆกับการเล่น 2 กระเดื่องเหมือนกันใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะมาแยกย่อยให้ฟังว่า วิธีขั้นตอนทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากตอนนี้เราจะจำลอง floor tom ตรงนี้ให้เป็นกระเดื่องอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการเล่นเราจะเล่น floor tom เนี่ยด้วย eighth note นะครับ หรือ โน้ตครึ่งจังหวะนะครับ เป็น one and two and three and four and โดยสลับกับเท้าเท้าขั้นตรงระหว่างกลางของแต่ละโน้ตของ floor tom นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เราก็จะได้การเล่น subdivision แบบ 16 note หรือ 4 พยางค์นะครับ เป็นแบบนี้ครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 จากนั้นฝึกให้คล่องเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ทริคของเทคนิคนี้นะครับ คือการเล่น ความดังของ floor tom กับความดังของกระเดื่องเนี่ยให้แข็งแรงเท่าๆกันตลอดนะครับ เป็นจะไม่ใช่ลักษณะว่าเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเป็นแบบ ให้เล่นเป็นแข็งแรงตลอดทุกตัวนะครับ เป็นแบบนี้ฮะ โอเคครับ จากนั้นเมื่อเราฝึก floor tom กับกระเดื่องได้แข็งแรงแล้ว เราใส่ snare ไปที่จังหวะ 2 กับ 4 นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 และเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ 1 and หรือถ้าอยากจะเล่นจังหวะเร็วนะครับ เป็นแบบร็อกเลยก็เล่นตรง snare ตรง eighth note ของทุกๆอันนะครับ เป็น และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 จากนั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มความสนุกสนานนะครับ เพิ่มสีสันให้กับการเล่นกระเดื่องเข้าไปได้ คือการสไลด์กระเดื่องเข้าไปในจังหวะไหนก็ได้ที่เราต้องการ ในจังหวะที่เราเหยียบอยู่แล้วนะครับ แต่เราเพิ่มเป็น2ที ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ฝึกต้องตรงไหนก็ได้ แต่เป็นจังหวะที่เราเหยียบกระเดื่องโดยปกติอยู่แล้วครับเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นก็มาเข้าสู่จังหวะที่เราซ้อมไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มการสไลด์กระเดื่องเข้าไป โอเคครับ เราก็จะได้ทริคสนุกๆในการเล่น ทดแทนด้วย floor tom ด้วย2กระเดื่องนะครับ วันนี้ฝากไว้1ทริคนะครับ ติดตามวิดีโอตัวต่อไปได้นะครับ ที่ช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับ Phantawat Nawig นะครับ หรือติดตามช่องทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ พันมัสคลานะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ